ก็ มาชมพระกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระนี้ก็ซึ่ง เป็นพระที่เนื้อชานหมากนะครับ ก็เนื้อชานหมาก จังหวัดน่านซึ่งเป็นพระที่ยอดนิยมมากตอนนี้ เพราะว่าพระเนื้อชานหมากนั้นกลิ่นจะหอมนะครับ พระองค์นี้ที่เอามาให้ดูนั้นทุกท่านก็คงจะรู้ว่าเป็นพระ อะไรแล้วก็ พระองค์นี้ก็ เกศบัวตูมนะครับ ซึ่งเกศบัวตูมนั้นบางครั้งก็ คือหนึ่ง ทุกท่านนั้นจะดูพระนั้นจะสังเกต ไม่ค่อยออกนะครับ ตรงนี้จะตูมนะครับ ตรงนี้จะตูม แล้วสองข้างนี้จะมีเส้นหูนะครับจำทรงไว้นะครับว่าเกศบัวตูมนั้นที่สังเกตนั้นสังเกตช่วงไหน แล้วก็ทุกท่านจะได้จำพระ แต่ละองค์ได้นะครับ องค์นี้ ที่เอามาให้ดูเกศบัวตูมนั้น ซึ่งบางท่านจะดูยากมาก เพราะว่าเป็นเนื้อชานหมาก เนื้อชานหมากนั้นจะงอกขึ้นนะครับ งอกขึ้นนี้ก็จะสังเกตได้ดูตรงเกศ ตรงตูมนั้นยาก แล้วก็ ผมก็จะบอกเลยว่าเป็นเกศบัวตูม เกศบัวตูมองค์นี้นั้น เนื้อหาของพระนั้นจะงอกแล้วก็จะเด่นนะครับ เวลาเข้ากล้องส่องให้ดูอย่างนี้ทุกท่านจะสังเกตพระได้ง่ายมาก แล้วก็พิสูจน์กับตัวเองได้ง่ายมาก ซึ่ง จะมองใน กล้อง แล้วก็ผ่านอย่างนี้จะเห็นเนื้ออย่างชัดเลย เนื้อนั้นจะอมดำน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลจะมากหน่อย เนื้อหาของพระนั้น ถ้าสังเกตจริงๆนั้นจะสังเกตที่เนื้อหามากกว่า แล้วก็มาสังเกตที่พิมพ์พระทรงพระ บางครั้งบางคราวก็จะดู ลักษณะของทรงพระก่อน ถึงจะมาสังเกตที่เนื้อหาของพระ เนื้อหาของพระนั้นถ้าเข้าอย่างนี้จะเห็นได้ชัดมาก แล้วก็จะเห็นว่าเนื้อทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะชัดเจนมาก เนื้อหา ของพระ แล้วก็พระองค์นี้ก็มี ตะไบทอง ด้วยองค์นี้ แล้วก็ดูความเก่าของพระกับความเก่าของพระ เนื้อนั้นจะชุ่มนะครับ ถึงพระจะอายุนานเท่าไหร่ เนื้อก็ยังชุ่มมัน เหมือนเดิม แล้วก็นี่ก็เป็นพระที่ สวยอีกองค์หนึ่งที่เอามาให้ดูด้านข้างนั้นผมจะส่องให้ดูนั้นอย่างชัดๆกันนะครับ ด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้างนั้นจะเห็นชัดมากเลยนะครับ องค์นี้แล้วก็ผมก็ จะเอาองค์ต่อไปมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเนื้อหาของพระองค์นี้นั้นถ้าเห็นอย่างนี้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจบเลยครับเพราะว่าเนื้อหานั้นลึกจริงๆนะครับ องค์นี้ครับเห็นไหมครับผมส่งด้านหลังให้ดูอย่างชัดๆเลยนะครับจะได้จำเนื้อพระได้แต่ละองค์ที่ผมเอามาให้ดูนั้นทุกอย่างนั้นก็จบอยู่ในตัวท่านนะครับแล้วก็องค์ต่อไปก็จะมาดูกัน ก็เอา องค์ที่สองมาให้ดูซึ่งทุกท่านนั้นคงจะแปลกใจมากที่เห็นพระ แต่ละครั้งที่ผมเอามาให้ดูนั้นคือหนึ่งผมอยากให้ทุกท่าน ดูพระออกแล้วก็ตัดสินใจในตัวเองได้นะครับซึ่งจะดูเนื้อของพระองค์นี้ก่อนนะครับซึ่ง ทุกท่านนั้นจะได้รู้จักกับพระว่าแต่ละองค์นั้นผมเอามาให้ดูนั้นคือหนึ่ง ผมอยากให้ทุกท่านนั้นจะรู้ความจริงนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับว่าปลายเกศนั้นจะเอียงนะครับปลายเกศจะเอียงนะครับ ดูนะครับดูทรงตรงนี้จะกลมนะครับกลม แล้วก็ดูตรงอกนะครับอกตรงนี้ เห็นเส้นไหมครับเส้นจีวรตรงนี้จะคมมากครับเส้นจีวรแล้วก็เส้นสังฆากติแล้วก็จะเป็นร่องนะครับดูแขนทรงแขนครับ พระองค์นี้ถ้าทุกท่านนั้นสังเกตว่าพระองค์นี้เขาจะเรียกว่าพิมพ์อะไรนั้นซึ่ง จะสังเกตดูจากฐาน ตรงนี้นะครับฐานตรงนี้ก็มาถึงปลายเกศตรงนี้ก็ จะเหมือนเป็น รูปทรงเจดีย์นะครับรูปทรงเจดีย์นะครับซึ่ง ผมจะส่งให้ดูตรงเส้น จีวรกับเส้นสังฆากตินะครับแล้วก็ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงท้องนั้นจะมีร่องนะครับ เป็นพระที่พิเศษมากเนื้อชานหมากนะครับเห็นไหมครับตรงนั่งขัดสมาธินะครับ พระนี้ จะชัดเจนมากพิมพ์จะลึกมากนะครับเนื้อหาของพระองค์นี้ คือหนึ่งถ้าทุกท่านนั้นสังเกตพระนั้นจะสังเกตอย่างไรถึงจะแม่นจะยำก็ ผมก็เคยบอกไปแล้วทุกอย่างนั้นจบที่เนื้อหาของพระเพราะว่าเนื้อหาของพระนั้นจำเป็นมากที่สุดครับที่ทุกท่านนั้นต้องดูที่เนื้อหานะครับ เห็นไหมครับว่าด้านข้างนั้นผมจะส่งให้ดูนะครับ ส่งให้ดูเนื้อ นะครับด้านข้างนะครับ นะครับ เนื้อจะนุ่มๆนะครับ เข้ากล้องแล้วเนื้อจะนุ่มๆ ทำไมถึงว่าเป็นทรงเจดีย์ทรงเจดีย์นั้นสังเกตได้ง่ายมากทรงเจดีย์คือหนึ่ง พระนั้นทรงเจดีย์นั้นจะมีเส้นจีวรครับเส้นจีวรวิ่งลงมา เข้าตรงนี้นะครับแล้วก็มีเส้นสังฆาติพาดลงมานะครับ แล้วก็แขน ตรงเข่าตรงนี้จะยกขึ้นนะครับตรงเข่าสองเข่าตรงนี้จะยกขึ้นนะครับสังเกตดีๆนะครับแล้วก็รูปทรงขัดสมาธินั้นจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ จากปลาย ตรงนี้จะแหลมนะครับ นี้เป็นสิ่งที่ทุกท่านนั้นจะสังเกตนะครับสังเกตให้ แม่นให้ยำนะครับ เพราะว่าทุกท่านนั้นก็ต้องพึ่งตัวเองนะครับแล้วก็จะได้มีความรู้ไปด้วยกันนะครับในการดูพระ ของเนื้อชันหมากนะครับเนื้อชันหมากทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างทุกท่านนั้น คงจะจำรูปทรงพระได้แล้วก็พิมพ์พระได้นะครับ พระเนื้อชันหมากก็ต้องดูที่เนื้อหาของพระจริงๆนะครับว่าทุกท่านถ้าจะเล่นเนื้อชันหมากนั้นก็ต้องดูนะครับว่าเนื้อนั้น ตึงไปไหมหรือว่าเรียบไปไหมเนื้อหาของพระนั้น จะมีการยุบนะครับยุบ แล้วก็เนื้อจะผุดเนื้อจะงอกนะครับมวลสารอะไรที่เราส่องเข้าไปก็จะเห็นชัดมากแล้วก็สิ่งที่ปรากฏในสายตาของท่านก็พิสูจน์กันได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ท่านถ้าเจอพระ อย่างนี้ท่านก็สามารถที่จะจิบเอามา ครอบครองได้หรือว่าเป็นพระที่ว่า เอาไว้บูชากันได้นะครับเป็นพระที่มีเสน่ห์ มากนะครับเนื้อชันหมากแล้วก็องค์ต่อไปผมก็จะเอา องค์ ที่3ให้ดู ที่3องค์นี้นั้นดูที่หูนะครับ หูนั้นฝั่งนี้จะชัดมาก ฝั่งนี้หูฝั่งนี้จะชัดมาก ตรงนี้จะออกตูมๆหน่อย ก็ ว่าพระ เกศบัวตูมนะครับส่องเข้าไปให้เห็นแล้ว นะครับเห็นไหมครับ เพราะว่าเนื้อชันหมากงอกขึ้นมาปิดตรงตูมนะครับเลยมองเห็นยากหน่อยแต่ผมก็ส่องให้เห็นชัดๆอย่างนี้เลย ดูเนื้อนะครับเนื้อจะผุดขึ้นเห็นไหมครับ ทางภาคเหนือนี้เขานิยมชมชอบกันมากนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ เนื้อหอมนะครับ ทางภาคเหนือตอนนี้ภาคเหนือเขาก็นิยมมากเนื้อชานหมากนะครับ พระตามจริงแล้วพระนี้ก็มาจากอยุธยานะครับ ซึ่งเอามาให้ดูนะครับ เพราะว่าได้มา ก็อยากให้ทุกท่านนั้นได้ดูกันนะครับ ก็ได้มาจาก ใกล้ๆวัดท่าเรือนะครับเห็นไหมครับเนื้อหาของพระ นะครับ สีขาวสีอะไรก็ขึ้นเลยนะครับเขาเรียกว่า ขึ้นลานะครับ ลาเหมือนเกลือนะครับ นี่ครับชัดมากองค์นี้